สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกเกมที่ 23 ประจำวันศุกร์ที่ 25 กุมภาพันธ์กันหน่อยดีกว่า ก็ปรากฏว่า พีทีประจวบเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ดไป 2-1 เกมนี้เนี่ยทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 จากทศพลลาเทศครับ แต่ว่าเจ้าบ้านยิงแซง2ลูกรวดจากสีเกต มาดปูเตะ และก็วิลเลนโมตา ก็เลยทำให้ตารางคะแนนของทั้งสองทีมในตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในโซนตกชั้นทั้งคู่นะฮะ ประจวบตอนนี้อยู่อันดับที่ 14 ก็มีอยู่ 24 คะแนน ส่วนเชียงใหม่ยูไนเต็ดก็อยู่อันดับสุดท้ายครับ เก็บไป 13 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นอิฟสันเมโลที่ซัดไป 13 ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมวันเสาร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ก็จะมีชลบุรีเปิดบ้านเจอแบงคอก หนองบัวพบขอนแก่น แล้วก็ราชบุรีจะเจอกับโปลิศเทโร ส่วนวันอาทิตย์ที่ 27 กุมภาพันธ์ก็จะมีท่าเรือเปิดบ้านเจอสมุทรปราการ นครราชสีมาพบบุรีรัมย์ เมืองทองเจอเชียงราย แล้วก็ BG จะเจอกับสุพรรณ